สเตียรอยด์เป็นสารที่มีคุณสมบัติต้านการอักเสบและกดภูมิต้านทางร่างกาย ด้วยสรรพคุณของยาสเตียรอยด์ที่มีผลครอบจักรวาล คือเมื่อได้รับสเตียรอยด์เข้าไปแล้ว ก็จะหายจากอาการที่เป็นอยู่อย่างรวดเร็ว ทำให้มีผู้ลักลอบนำสเตียรอยด์ไปใช้อย่างผิดวัตถุประสงค์ เช่นนำไปใส่ในยาชุด ยาลูกกลอน ยาแผนโบราณ อาหารเสริม ขายให้ประชาชนซื้อกินเอง จากรถเร่ ร้านขายของชำ ร้านยา โดยที่ผู้บริโภคไม่มีโอกาสรู้เท่าทันว่ามีการลักลอบใส่สเตียรอยด์ รู้ก็เพียงแต่ใช้แล้วอาการดีขึ้นอย่างอัศจรรย์ อย่างเหลือเชื่อ การโฆษณาสรรพคุณรักษาโรคได้ครอบจักรวาล โดยเฉพาะ สรรพคุณแก้ปวด แก้กระษัย บำรุงร่างกาย ซึ่งก็คือทำให้กินข้าวได้มากขึ้นนั่นเอง เพียงระบุสรรพคุณเหล่านี้ เหล่าผู้สูงอายุในพื้นที่ชนบท ก็จะหลงไหลได้ปลื้มกับความหวังที่จะหายขาดจากอาการที่บรรดาเหล่าคนขายยา ได้ป่าวประกาศกรอกหูอยู่ทุกวี่วัน ยิ่งถ้ามีคนในชุมชนได้เคยลองกินแล้วติดใจ การบอกปากต่อปาก ยิ่งทำให้หมอขายยาเหล่านี้มีภาพลักษณ์อย่างกับหมอเทวดา ผู้มาช่วยเหลือมนุษย์ผู้ตกทุกข์ได้ยากในชนบท การลักลอบปลอมปนสเตียรอยด์ในยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ ตลอดจนความเจ็บป่วยจากผลข้างเคียงของการใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีการปลอมปนสเตียรอยด์ นับเป็นปัญหาเรื้อรังมานานกว่า สามสิบ ปี ซึ่งนับวันจะลุกลามบานปลายเป็นปัญหาที่ใหญ่โตและทวีความรุนแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ผู้ป่วยหลายรายที่บริโภคผลิตภัณฑ์ซึ่งเป็นยาที่มีการปลอมปนสเตียรอยด์ลงไป ส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพมากมาย จากกรณีผู้ป่วยที่พบจริงจากการทำงาน มีตั้งแต่เสียชีวิตจากการติดเชื้อที่ผิวหนัง แล้วลุกลามเป็นการติดเชื้อทั่วร่างกาย มีภาวะคุชชิงซินโดรม อาการแสดงเช่น ผู้ป่วยหน้าอูมขึ้น จนหน้ากลมเป็นวงพระจันทร์ และออกสีแดงเรื่อๆ มีก้อนไขมันเกิดขึ้นที่ต้นคอด้านหลัง อยู่ระหว่างไหล่ทั้งสองข้าง และดูเป็นหนอก รูปร่างอ้วน โดยจะอ้วนมากตรงเอวคือพุงป่อง แต่แขนขากลับลีบเล็กลง บางครั้งพบในลักษณะเป็นผู้ป่วยความดันโลหิตสูงรายใหม่ มีภาวะไตวาย มีภาวะช็อก คือความดันโลหิตตก คนไข้มีอาการอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร มีไข้ กล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือบางรายติดยาสเตียรอยด์ ไม่สามารถหยุดยาได้แม้แต่หนึ่งวัน แต่อย่างไรก็ตาม หากพบมีอาการผิดปกติต่างๆเหล่านี้ การแก้ปัญหาไม่ควรหยุดยาที่กินอยู่ทันทีทันใด เพราะอาจทำให้ร่างกายขาดฮอร์โมนสเตียรอยด์ อาจเป็นอันตรายได้ ควรได้รับการรักษาและปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างจริงจัง ภายหลังปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เกิดการผลักดันการจัดการปัญหาสเตียรอยด์ในผลิตภัณฑ์สุขภาพต่างๆ โดยเครือข่ายเภสัชสาธารณสุข ยกให้เป็นปัญหาในระดับประเทศ เพื่อผลักดันให้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รับทราบและร่วมกันแก้ไขปัญหา ได้มีการประชุมร่วมกัน เพื่อกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหาในหลายเวทีจนในที่สุดได้มีการกำหนดมาตรการการแก้ไขปัญหาสเตียรอยด์ในระยะสั้น ระยะกลาง และระยะยาวของ อย.ที่ร่วมจัดทำกับเครือข่ายขึ้น ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยเฉพาะการจัดการปัญหาระดับพื้นที่ สำหรับการจัดการปัญหาสเตียรอยด์ที่ผ่านมา บุคลากรสาธารณสุขสาขาต่างๆ ให้ความสำคัญกับปัญหานี้ โดยได้สร้างความร่วมมือ และการเข้ามามีส่วนร่วมในการรณรงค์แก้ไขปัญหาของหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง จนเกิดเป็นเครือข่ายรณรงค์การใช้สเตียรอยด์ให้ปลอดภัยและเหมาะสม ในการร่วมกันจัดการปัญหาได้มีการดำเนินกิจกรรมที่สำคัญ เช่น การทำงานเฝ้าระวังปัญหาการปลอมปนสเตียรอยด์ในผลิตภัณฑ์สุขภาพ การเฝ้าระวังผู้ป่วยที่ได้รับผลกระทบ โดยบุคลากรสาธารณสุข โดยเฉพาะเภสัชกรในโรงพยาบาลชุมชน ในร้านยา และยังเน้นการสื่อสารต่อสาธารณะ โดยการให้ความรู้เกี่ยวกับสเตียรอยด์ต่อประชาชน โดยผ่านทีวี วิทยุ หนังสือพิมพ์ รวมทั้งสื่อออนไลน์ ผ่านแอปพลิเคชันสเตียรอยด์บนมือถืออีกด้วย จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมา เครือข่ายเภสัชสาธารณสุขภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นหนึ่งตัวอย่างของเครือข่ายวิชาชีพในส่วนของภาครัฐ ที่ประสบความสำเร็จในการทำงานร่วมกันกับ อย.ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการพัฒนายุทธศาสตร์ เพื่อจัดการกับปัญหาการกระจายสเตียรอยด์ที่ผิดกฎหมาย จนเกิดยุทธศาสตร์ที่สำคัญ สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง ยุทธศาสตร์การจัดการฐานข้อมูลการกระจายสเตียรอยด์ให้มีข้อมูลเชื่อมโยง ตั้งแต่การนำเข้าวัตถุดิบ การผลิต จนกระทั่งการกระจายไปยังสถานบริการต่างๆ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการติดตามการกระจายเพื่อลดการรั่วไหลของสเตียรอยด์ไปในแหล่งที่ไม่เหมาะสม สอง ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบควบคุมบังคับใช้กฎหมายให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เป็นการทำให้การบังคับใช้กฎหมายทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เสริมการทำงานในระดับพื้นที่ สาม ยุทธศาสตร์การสร้างความเข้มแข็งให้ภาคประชาชน ได้รู้เท่าทันปัญหา และร่วมเฝ้าระวังการกระจายของผลิตภัณฑ์ที่เจือปนของสเตียรอยด์ในชุมชน สี่ ยุทธศาสตร์การพัฒนากลไกการทำงาน เพื่อให้เกิดการจัดการปัญหาเชิงนโยบาย ในรูปคณะกรรมการระดับชาติ ทศวรรษที่ผ่านมาทุกหน่วยงานต่างรับรู้ถึงปัญหาความรุนแรงของสเตียรอยด์ ต่างก็หาหนทางแก้ไข จนในที่สุดทุกๆหน่วยต่างเห็นพ้องต้องกันแล้วว่า การจะแก้ไขปัญหาในเรื่องของสเตียรอยด์ให้เบาบาง ถึงขั้นหมดไปนั้น ทุกฝ่ายของหน่วยงานสาธารณสุขทั้งของส่วนกลางของพื้นที่จะต้องร่วมมือกัน ทำงานแบบบูรณาการร่วม เร่งดำเนินการตามยุทธศาสตร์ที่ได้วางร่วมกันไว้เร่งสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนได้ตระหนักถึงพิษภัยของผลิตภัณฑ์สุขภาพ บังคับใช้กฎหมายอย่างชัดเจนและจริงจัง หากทุกฝ่ายร่วมมือกันทำได้อย่างนี้แล้ว ปัญหาเรื่องสเตียรอยด์ก็อาจจะหมดไปในที่สุด